ขอสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับ เจอกันหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราเรียนในเรื่องของวัยรุ่นกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย มาสู่บทนี้นะครับ เรามาสู่ในเรื่องของเพศและวัยรุ่นนะครับ จุดประสงค์สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ จะวิเคราะห์เกี่ยวกับอิทธิพลที่มีต่อเจตคติทางเพศนะครับ วิเคราะห์ปัญหาและผลกระทบต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนในวัยเรียน และวิธีการป้องกันและหลีกเลี่ยงตัวเองนะครับ ในการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหานะครับ ใน หน่วยการเรียนรู้นี้ประมาณ 3-4 หัวข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการในการปรับตัวของวัยรุ่นเกี่ยวข้องกับเจตคติ ทางเพศนะครับ ปัญหาผลกระทบต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยเรียน ทักษะการป้องกันตัว และก็การป้องกันตัวเองจากปัญหาการมีเพศสัมพันธ์นะครับ นักเรียนมาตอบคำถามแบบง่ายๆก่อนนะครับ ลองคิดเล่นๆดูว่า ผู้หญิงและผู้ชายแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องของร่างกาย จำได้ไหมครับ บทที่แล้วเราเรียนกันมาแล้วนะครับ ความแตกต่างระหว่างเพศหญิงกับเพศชายในฐานะที่เป็นวัยรุ่นนะครับ ซึ่ง พัฒนาการของ วัยรุ่นนะครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเริ่มจากเพศชายนะครับ เริ่มมีกลิ่นตัวแรงนะครับ ไหล่ขยายกว้างเสียงนะครับ แตกแล้วก็ห้าวนะครับ มีอวัยวะเพศที่เปลี่ยนไปนะครับ มีถุงอัณฑะที่โตขึ้นนะครับ แล้วก็มีขนขึ้นตามบริเวณต่างๆของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเพศนะครับ รักแร้หรือก็ว่า เริ่ม ต่อมอัณฑะเริ่มผลิตน้ำอสุจิออกมานะครับ สำหรับเพศหญิงนะครับที่ มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงก็จะนุ่มนวลขึ้น มีหน้าอกที่ขยายขึ้น สะโพกผายขึ้น มีประจำเดือน แล้วก็มีขนขึ้นตามบริเวณต่างๆของร่างกายเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง บทนี้เราเรียนกันมาแล้วในคราวที่แล้วนะฮะ ฉะนั้นคุณครูจะไม่ขออธิบายเพิ่มเติมมาก เรามาดูกันว่า แล้วเราจะปรับตัวยังไงเมื่อร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องศึกษาและยอมรับนะครับ แล้วก็ ให้มองว่าทั้งหมดนี้ร่างกายของเรานะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ที่เราได้มาจากพันธุกรรม แล้วก็ การรับประทานอาหารนะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะต้องวางตัวแล้วก็ปฏิบัติตัวให้เหมาะสม กับเพศกับวัยกับสถานะของตัวเองนะครับ และถ้ามีปัญหาต่างๆ เราก็ต้องปรึกษาผู้รู้ที่เรา สนิทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้ามีปัญหามากๆ อาจจะ ต้องไปปรึกษาเกี่ยวถึงแพทย์เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูเรื่องแรกนะครับ วัยรุ่นกับเจตคติทางเพศนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณครูเชื่อเนี่ยว่าเราอยู่ม.2 ก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นต้นๆแล้วนะฮะ เจตคติทางเพศคืออะไรนะฮะเจตคติทางเพศก็คือความรู้สึกนึกคิดหรือว่าทัศนคติที่มีต่อเพศนะครับ ซึ่งคำว่าที่มีแต่เพศไม่ว่าจะเป็นเพศของเราเอง หรือว่าเพศตรงกันข้ามก็ได้นะครับ เรามาดูทัศนคติของคนไทยเราก่อนนะครับที่มีต่อเพศหญิงนะครับ ในอดีตและอาจจะมาถึงปัจจุบันนี้นะครับว่า ถ้าเป็นเพศหญิงนะครับเรามีทัศนคติว่าจะต้องหญิงไทยจะต้องรักนวลสงวนตัวนะครับรู้จักงานบ้านงานเรือนไม่ขี้เกียจไม่นอนตื่นสายนะครับแต่งตัวมิดชิดเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญผู้หญิงไม่ควรสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอบายมุขทุกอย่าง อันนี้คือทัศนคตินะครับหรือว่าเจตคติของคนไทยที่มีต่อเพศหญิงนะครับ แล้วมาดูว่าถ้าเกี่ยวข้องกับเพศชายล่ะนะครับ เราก็จะมองว่าผู้ชายควรที่จะต้องบวชก่อนที่จะต้องมีครอบครัวแล้วก็มีการแต่งงานนะครับ ผู้ชายจะต้องเป็นช้างเท้าหน้ารับผิดชอบต่อครอบครัวเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติผู้หญิงนะครับ และ หญิงชายจะต้องมีการแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณีอันดีงามของไทยนะครับอันนี้ก็คือทัศนคติโดยคร่าวๆนะครับของเพศหญิงและเพศชาย แล้วเรามาดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่มีอิทธิพลต่อเจตคติ ทางเพศของวัยรุ่นไทยของเรานะครับเราเริ่มต้นจากครอบครัวก่อนนะครับ อย่างที่เราทราบว่าครอบครัวนี้ถือว่าเป็นสถาบันเล็กและก็สถาบันที่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุดนะครับฉะนั้นตัว ที่เรียกว่ากระบวนการ ขัดเกลาทางสังคมนะครับเริ่มต้นมาจากครอบครัวนะครับ เป็นแบบอย่างไม่ว่าจะเป็นทางพฤติกรรมทางความคิดนะครับแล้วก็การแสดงออกฉะนั้นวัยรุ่นมักจะเลียนแบบแล้วก็คัดลอกแบบมาจากครอบครัวฉะนั้นระหว่างครอบครัวที่อบอุ่นกับครอบครัวที่แตกแยกนะครับทัศนคติ ทางเพศของวัยรุ่นนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับพอเราเข้ามาสู่ โตขึ้นมาสู่เป็นวัยรุ่นนะครับต่อมาก็คือเพื่อนนะฮะ เพื่อนก็ถือว่าเป็น กลุ่มที่มีอิทธิพลสูงมากนะครับต่อทัศนคติทางเพศเพราะว่า เมื่อเราเริ่มเข้าสู่ วัยรุ่นแล้วเพื่อนถือว่า เป็นกลุ่มที่มีปัจจัยสูงสุดนะครับเป็นสิ่งที่ เพื่อนๆ ต้องการแล้วก็มักจะเชื่อฟังซึ่งบางครั้งอาจจะให้ความสำคัญและให้น้ำหนักมากไปกว่าครอบครัวและก็มากกว่าคุณครูซะอีกนะครับ ลำดับต่อไปเรามาดูในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมนะครับทัศนคติ ของวัยรุ่นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บาปบุญคุณโทษทำดีทำชั่วหรือว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมทำบุญในวันเกิดวันแต่งงานวันขึ้นบ้านใหม่ก็ล้วนแล้วมาจากวัฒนธรรมซึ่งวัฒนธรรมก็มาจากพระพุทธศาสนาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ รวมทั้งสื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่า สังคมออนไลน์ถือว่าเป็นสังคมที่มีอยู่ในปัจจุบันและมีอิทธิพลสูงสุดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสื่อออนไลน์นี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ในสถานที่แห่งใดนะครับก็สามารถเข้าถึงตัวนักเรียนได้ นะครับทุกเวลานะครับเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กหรือว่ามีทีวีอยู่ที่บ้านเราก็สามารถเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้ ฉะนั้น ครอบครัวเพื่อนวัฒนธรรมและสื่อนะครับจะมีอิทธิพลต่อเจตคติทางเพศ ของวัยรุ่นนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเรามาดูบทต่อไปนะครับเนื้อหาต่อไปในเรื่องของปัญหาและผลกระทบ จากการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน นั่นก็แปลว่าวัยเรียนเป็นวัยที่ยังไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์และก็ ได้รับผลกระทบจากการมีเพศสัมพันธ์ฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ สถานการณ์ นะครับที่เราจะต้องเสี่ยงนะครับ เวลา จะเสี่ยงให้มีเพศสัมพันธ์นะครับว่ามีสถานการณ์ใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์พาไป ในช่วงที่เป็นหนุ่มสาวที่อยู่ในช่วง fall in love นะครับกำลัง อยู่ในเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือว่าวันที่เพิ่งคบรักกันใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เรียกว่าสถานการณ์พาไป หรือบางครั้งนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับการ ดื่มสุราหรือว่าใช้ยากระตุ้นนะครับจะเป็นยา ยาเลิฟยาบ้าอย่างนี้เป็นต้นในการกล่อมประสาทเพื่อให้ เป็นเอื้อต่อสถานการณ์ที่ มีเพศสัมพันธ์ได้นะครับหรือการอยู่ ลำพัง2ต่อ2นะครับในสถานที่ลับหูลับตาคนอื่นนะครับหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันนะครับหรือว่าบางคนก็มีความยินยอมมีเจตนาที่จะให้รับการกระตุ้นทางเพศ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนได้นะครับ ฉะนั้นเรามาดูกันว่าถ้ามันเกิดปัญหาในเรื่องของ มีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับผลลัพธ์ตามมามันจะมีอะไรบ้างเรามาดูด้านร่างกายของเราก่อนนะครับ ด้านร่างกายของนักเรียนโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับอาจจะตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีการป้องกันหรือว่าเรายังไม่พร้อมนะครับที่จะเป็นแม่ของเด็กนะครับ แต่อย่างที่นักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อนักเรียนเพศหญิงนะครับเริ่มเข้าสู่การ มีประจำเดือนนั่นก็แปลว่านักเรียนสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้แล้วนะครับ และบุตรออกมานะครับอาจจะมีการผิดปกตินะครับเนื่องจากร่างกายของเรายังไม่พร้อมที่จะมีบุตรหรือเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ของเด็กนะครับ อาจจะนำมาสู่การทำแท้งนะครับการทำลายชีวิต อาจจะอันตรายไปถึงตัวผู้ทำแท้งแล้วก็เด็กที่อยู่ในท้องและรวมทั้งผิดกฎหมายด้วยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อโรคต่างๆทางเพศสัมพันธ์อาจจะถูกทำร้ายร่างกายซึ่งบางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูด้านจิตใจกันบ้าง ด้านจิตใจนะครับก็จะ เกิดวิตกกังวลหดหู่แล้วก็คิดมากนะครับไม่สบายใจซึมเศร้าเก็บกด ในสายตาของเพื่อนอาจจะมองเราว่าผิดแปลกไปนะครับเพื่อนที่เคยสนิทกันก็ เขาอาจจะไม่สนิทเหมือนเดิมเพราะว่า สายตาของเพื่อนอาจจะระแวงเราและเราอาจจะคิดมากก็จะทำให้เราเสียสมาธิและก็มีส่งผลกระทบต่อการเรียนโดยตรงนะครับ ทางด้านครอบครัวและสังคมนะครับพ่อแม่แน่นอนครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องก็เสียใจนะครับแล้วก็ผิดหวังในตัวเรานะครับบุคคลรอบข้างก็จะแสดงอาการ ระแวงบางคนก็ซุบซิบนินทารังเกียจนะครับสุดท้ายก็เป็นยังไงครับเสียอนาคตแล้วก็เพิ่มภาระนะครับให้กับทางครอบครัวแล้วก็เราอาจจะเป็นแม่ของคนโดยที่เรายังไม่พร้อมนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับถ้านักเรียน นะครับมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแล้วก็ในวัยเรียนด้วยเรามาดูวิธีการป้องกันและแก้ไขว่าควรทำอย่างไร ทักษะการป้องกันตัวเองนะครับ อันแรกเลยนะครับ no หรือว่าทักษะการปฏิเสธด้วยน้ำเสียงที่ ท่าทางเอาจริงเอาจังขึงขังและก็ถือว่าไม่พูดเล่นนะครับ ก็เรียกว่าปฏิเสธแต่ถ้าใช้น้ำเสียงที่ขึงขังและก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีนะครับอาจจะใช้วิธีการ อธิบายเหตุผลว่าทำไมเรายังไม่พร้อมอย่างเช่นเรายังเรียนอยู่ร่างกายเรายังไม่พร้อมเป็นเพื่อนกันก่อนดีไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรมีสติและก็มีสมาธิในการแก้ไขปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นต่อหน้าเพราะว่าแต่ละสถานการณ์วิธีการแก้ไขปัญหาอาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรมีสตินะครับอันนี้คือทักษะการปฏิเสธนะ ต่อมาเราอาจจะใช้วิธีการ ต่อรองหรือประนีประนอมนะครับ คือมีสติไม่ตกใจนะครับไม่เครียดจนเกินไปแล้วอาจจะ ตั้งคำถามอย่างเช่น มันเร็วเกินไปไหมนะครับหรือว่าไม่แสดงอาการปฏิเสธหรือรังเกียจนะครับแต่ ควร แสดงอาการด้วยเหตุผลแล้วก็อธิบายด้วยเหตุผลนะครับ เพื่อผ่อนหรือว่าเลี่ยงสถานการณ์นั้นๆออกไปนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูทักษะในการตัดสินใจเพื่อหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เช่นการกำหนดปัญหาหรือการระบุปัญหาว่าถ้ามันเกิดปัญหา จินตนาการก่อนล่วงหน้านะครับว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะมีปัญหาอะไรตามมานะครับ อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่อย่างเช่นปัญหา ของร่างกายปัญหาในเรื่องของ สังคมปัญหาครอบครัว ปัญหาความเสี่ยงนะครับ และเราก็ไปสืบค้นหาข้อมูลนะครับต่างๆนะครับว่ามันเป็นอันตรายอย่างกับเราอย่างไรนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมแล้วก็มาประเมินการตัดสินใจว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำนะครับมันถูกต้องเหมาะสมหรือคุ้มค่ากับการเสี่ยงหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการป้องกันตัวเองนะครับ การป้องกันตัวเองนะครับ เวลามีปัญหามีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับอย่างเช่นปิดกั้นโอกาส นะครับปิดกั้นตัวเองปิดกั้นอารมณ์นะครับใช้ทักษะการปฏิเสธหรือว่าการต่อรองอย่างที่บอกมาเมื่อสักครู่หรือว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องมีทักษะนะครับในเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยให้เป็นเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ วัยรุ่นนะครับ เกี่ยวกับเจตคติทางเพศก็คือความรู้สึกนะครับต่อเพศของเราแล้วก็เพศตรงกันข้ามนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรมีความเหมือนกันอย่างไร มีครอบครัวมีวัฒนธรรมมีเพื่อนแล้วก็มีสื่อต่างๆที่มีอิทธิพลต่อเจตคติทางเพศของเรานะครับ และวัยรุ่น มีความเสี่ยงที่จะมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเราควร มีทักษะการปฏิเสธอย่างไรนะครับ และ เราควรทราบก่อน ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรตามมาว่ามีปัญหาอะไรต่างๆตามมานะครับ และรวมทั้ง กำหนดปัญหาและอนาคตนะครับว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างไรถ้าเราเกิดมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับรวมทั้งวิธีการป้องกันการแก้ไขในสถานการณ์ต่างๆที่จะนำเราไปสู่การมีเพศสัมพันธ์และเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรเพื่อให้เรา เกิดความปลอดภัยนะครับ เอาละครับสำหรับบทนี้นะครับ วัยรุ่น กับเจตคติทางเพศก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันในบทต่อไปนะครับสำหรับบทนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ